คลิปนี้ได้มีลูกค้านำวัตถุมงคลของวัดป่าดาราภิรมย์มาให้ซอได้ทำการขึ้นตัวเรือนค่ะเราไปฟังประวัติย่อๆของวัดนี้กันค่ะเดิมทีวัดนี้นะคะเป็นป่าช้าค่ะ ป่าช้าแห่งนี้นะคะก็อยู่ในเขตตำหนักของดาราภิรมย์ของเจ้าดารารัศมี มีหลวงปู่มั่นได้ไปธุดงค์พำนักบำเพ็ญกรรมฐานที่ป่าช้าแห่งนี้ เนื่องจากวันนี้นะคะมีความสงบมากๆก็เลยมีพระมาบำเพ็ญเพียรมาบำเพ็ญกรรมฐานต่างๆ มากมาย พอชาวบ้านต่างๆมาหานะคะ ก็เห็นความศรัทธา จึงร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ แล้วก็ช่วยกันสร้างความวิจิตรบรรจงของวัดนี้นะคะ ให้เกิดเจริญพัฒนามากขึ้น จึงกลายเป็นชื่อวัดป่าวิเวกจิตตาราม หรือว่าวัดป่าเลไลแล้วก็ได้ถวายที่ดินต่อมาโดยนะคะ เจ้าดารารัศมีจึงกลายเป็นชื่อว่าวัดป่าดาราภิรมย์ไปจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ วัดนี้ตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเดี๋ยวซอจะเล่าให้ฟังค่ะในจะพบกับวิหารหอคำหลวงและพระอุโบสถป่าสมัยสุโขทัยยังมีพระธาตุเจดีย์พระพุทธบาทสี่รอยสถาปัตยกรรมล้านนาแบบเชียงตุงหอกรรมฐานชาตการร้อยปี อุโบสถพระราชชายาเจ้าดารารัศมีสถาปัตยกรรมต่างๆ อีกมากมายที่ให้เราได้เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะมาชมกันที่วัตถุมงคลของลูกค้าท่านนี้กันบ้างนะคะ นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ถูกออกแบบโดยวัดป่าดาราภิรมย์ลูกค้าเลือกสั่งทำกรอบทองคำนะคะ แบบสไตล์ยกซุ้มหัวสิงฝังเพชรรัสเซีย ขอบทองเป็นเนื้อซาตินสลับแกะลาย พร้อมการสลับฝังเพชรรัสเซียที่ตาสิงและเขี้ยวสิง ซุ้มฐานหนาๆเสริม detail เพิ่มมิติด้วยเกลียวหน้าค่ะซึ่งกรอบทองที่ลูกค้าได้เลือกดีไซน์นี้นั้นนะมีความรับและก็ลงตัวกับเนื้อเหรียญเงินหน้าทองคำเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะ detail ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นด้านข้างที่มีการแกะลายอย่างวิจิตรบรรจงด้านหน้ายกซุ้มหนาๆแกะลายลึกๆชัดๆ detail ที่ลงตัวในราคาแบบคุ้มคุณภาพ ส่งงานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทอง และใบรับประกันของที่ร้านค่ะ และสำหรับใครที่มีโอกาสได้ไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยากให้ลองไปแวะเช็คอินกันค่ะที่วัดนี้ ไปชมสถาปัตยกรรมล้านนาสวยๆหลายๆ จุดในวัดนะคะวัดอารามหลวงที่ตั้งใจสร้างมาแล้วกว่าร้อยปีของดีของชาวล้านนา แล้วมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ